ย้ำอีกครั้งนะแค่2ทีนะครับ โอ้โหหมุนไป2ทีนะครับผมได้มาทั้งหมด 12,800 บาท120 บาทหมุนไป2ทีก็เท่ากับ240 บาทเองนะครับผมถือว่าโคตรคุ้มเลยนะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมอยู่กับผมนะครับช่องสุลต่านวัยรุ่นสุลต่าน Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Emperor Favor นะครับหรือเรียกชื่อที่เราคุ้นเคยกันว่าท่านอ๋องนะครับจากค่าย PG ส่งเข้าประกวดนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม จัดไปที่เบาๆก่อนนะ สัก120กันไปเลย มาด้วยทุน 5,991 บาทก็ตีไปสัก 6,000 นะครับผมมาเริ่มเลย จังหวะนี้เอ้า หมุน2ทีเข้าเลย เย็ดดู หมุน2ทีเข้าเลยเอาเริ่มเลยครับผมมาดูนะครับเบ็ด120 บาทจะได้เท่าไหร่นะหมุน2ทีเข้าแบบนี้จังหวะนี้ต้องท่านอ๋องออกมาก่อน มันเข้า free spin แล้วนะครับยังไงก็ได้ขอให้มันอย่าฟรีก็พอแล้วจังหวะนี้หน้าเขียวสวยครับผมรางวัลก้อนโต มาถึงก็ 7,400 ก่อนเลยครับผม มาถึงก็ 7,400 ก่อนเลยนะครับผมยังเหลืออีก8ทีนะ ยังเหลืออีก8ทีนะครับผม จังหวะนี้ Y จะออกมาไหม Y จะออกมาไหมลุ้นที่ Y นะครับผมโบนัสใหญ่จะคือ Y นะY มาหน่อย Y มาหน่อย 7,400 แล้วอย่าเพิ่งเงียบ 7,400 แล้วอย่าเพิ่งเงียบ สีชมพูมาอีกรอบสีชมพูมาโอเค ยังไงก็ได้นะขอแค่ฟรีทุกดอกอย่าฟรีทุกดอก ขอแค่อย่าโบก็พอ มาขอหมื่นหน่อยขอหมื่นหน่อยขอหมื่นหน่อย ขอหมื่นหน่อย อีกนิดเดียวจะหมื่นแล้วอีกนิดเดียวจะหมื่นแล้ว มา ขอมาอีกนิดนึงขอมาอีกนิดนึง ขอมาอีก โอ้โหเรียบร้อยครับผมหมื่นแน่นอนแบบนี้ 12,000 เข้าไปแล้วนะครับผมเบ็ด120 บาทหมุนแค่2ทีนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะแค่2ทีนะครับ โอ้โหหมุนไป2ทีนะครับผมได้มาทั้งหมด 12,800 บาท120 บาทหมุนไป2ทีก็เท่ากับ240 บาทเองนะครับผมถือว่าโคตรคุ้มเลยนะโอเคนะครับผมก็จบกันไปแล้วแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผม